Top 3 นะครับ top 3 ก็คือเรื่องเครียดนอนไม่หลับ แต่ว่าบางคนเนี่ยความเครียดมันรุนแรงมากจนแก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
เสียหน้าที่การงาน เสียความสัมพันธ์ในครอบครัว
ค่ะ
อย่างเนี้ยเขาก็จะมาปรึกษาแพทย์ top 2 ก็คือโรค panic อาการก็คือจะหัวใจเต้นเร็วเหมือนหัวใจจะวายแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่ม
อืม
มือชา เหงื่อออกมือ แต่ว่าพอคนไข้ไปตรวจทางร่างกายเนี่ยปรากฏว่าผลปกติหมด แต่สาเหตุมันเกิดจากสารเคมีในสมองบางตัวที่ไม่สมดุลการรักษาเนี่ยก็ต้องมาพบจิตแพทย์
ค่ะ
จิตแพทย์ก็จะให้ยาร่วมกับการทำพฤติกรรมบำบัด เบอร์หนึ่งเลยก็คือโรคซึมเศร้า คนไข้ก็จะมีอาการมีอารมณ์เศร้าต่อเนื่องหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนทำอะไรก็ไม่มีความสุขแบบเดิมนะครับแล้วก็คิดลบว่าตัวเองไม่มีคุณค่า
อืม
สมัยนี้ใครเนี่ยเริ่มมีอารมณ์เศร้าผิดปกติ ก็จะนัดมาปรึกษาจิตแพทย์ละมาถามคุณหมออย่างนี้ผมเป็นซึมเศร้าไหมถ้าเป็นก็จะได้รีบรักษาผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่าสมัยนี้คนเข้าไปทำแบบทดสอบโรคซึมเศร้าเยอะมากนะ
อืม
อย่างที่เราทำแบบทดสอบเราไว้ในเว็บไซต์ของทาง Morning Mind ซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะที่คนเข้าถึงบริการและอยากเช็คตัวเองมากขึ้น
อ๋อ ที่ดี ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ของ
นะ
Morning Mind ไว้ที่ไปทดสอบ